การจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 ถึง 2575 สภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้วิเคราะห์ข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการในพื้นที่ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในภาคเกษตรกรรมของประเทศ ซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มประสิทธิภาพภาคการผลิตการสร้างความยั่งยืนทางการเกษตร การแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร การสร้างเครือข่าย การรวมกลุ่มเกษตรกร การพัฒนาตลาด การส่งออกสินค้าเกษตร คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนแม่บทเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 และได้มอบหมายให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแผนแม่บทดังกล่าว โดยสรุปสาระสำคัญ เพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง พร้อมสร้างโอกาสและรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อขับเคลื่อนเกษตรสีเขียวที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตร และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ภาคการเกษตรสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เป้าหมาย เกษตรกรมีความเข้มแข็ง พร้อมสร้างโอกาสและรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เกษตรสีเขียวที่สร้างรายได้และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภาคการเกษตรที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยยุทธศาสตร์ที่จะดำเนินการภายใต้แผนแม่บท แบ่งออกเป็น 3 ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร โดยมีเป้าหมายและกลยุทธ์ที่เกษตรมีความเข้มแข็งมือกับความเปลี่ยนแปลง 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาเกษตรสีเขียว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีผลกระทบต่อภาคการเกษตร และความมั่นคงทางอาหาร การทำเกษตรยั่งยืน การอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำป่าไม้ การลดภาวะเรือนกระจก การปรับตัวรับมือภาวะโลกร้อน 3. ยุทธศาสตร์การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก สนับสนุนให้เกษตรกรและองค์กรเกษตรกร สามารถผลิตและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนแม่บท พัฒนาเกษตรกรรมสู่การปฏิบัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัด จะทำหน้าที่ประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาคการเกษตร ทั้งหน่วยงานส่วนกลาง หน่วยงานจังหวัด และองค์กรท้องถิ่น เพื่อรวบรวมข้อมูลความก้าวหน้า ปัญหา อุปสรรคและผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริง จัดทำรายงานติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำเสนอให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณากำหนดนโยบาย และสนับสนุนการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศให้เดินหน้าต่อไป